สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านค่ายสว่าง ตำบล นาดีอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูครับผม กับคุณพ่ออ่ำมื้อนี้เพิ่นเอามาฝากพี่น้องเฮาอีกครับพี่น้องครับแม่งามๆใหญ่ๆเป็นแม่ลูกนะครับมันสิเป็นสายพันธุ์ใดเดี๋ยวเขาไปสอบถามคุณพ่อกันได้ได้เลยครับผม สวัสดีครับพ่อแนะนำตัวอีกจักเทียนะครับ
ครับสวัสดีครับ
พ่อ บอกซื้อบอกบ้านนะครับผม
พ่ออัมพรอยู่บ้านค่ายสว่างหมู่แปดครับผม
อ๋อพ่อจะมาเปิดจักโค้มพ่อมานี่
ผมเดียวคือเก่านี่แหละครับ
โค้มเดียวเนาะพ่อหมุนมาพี่เลยครับหมุนมาอ่าทาง พี่เลยครับมาด้าน นี่ ครับมาให้พี่น้องเขาเบิ่งชัดๆแจ่มๆเลยครับอยู่แดดเลย แกกะฮ้อนแน่จักน้อยอดสาเอานะครับพี่น้อง
ก็ควรดีกันควร
ครับ แม่นี่เพิ่นมีซื้อบ่พ่อ
นี่อยู่ครับผม
ซื้อว่าจังไดครับ
ชื่อแม่แม่ใบบุญครับ
แม่ใบบุญเนาะแม่ใบบุญนี่เราก่อเพิ่นมาแต่ทางใดพ่อ
เราก่อมาแต่อุดรบ้างห
สายเพชรอุดรบ่พ่อ
กับชาวเพชรอุดรนี่
สายเพชรอุดรนี่เป็นเจ้าเนื้อเนาะพ่อเนาะ
ก็เป็นเจ้าเนื้อนี่
เป็นเจ้าเนื้อนะครับพี่น้องครับ เพิ่นเป็นเจ้าเนื้อนะครับดึงออกมาเลยพ่อ
มันฮ้อน
แก้ฮ้อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวเอาดึงออกมาก่อนพ่อ เอาแม่พี่น้องเขาเบิ่ง อีกจักน้อยครับ แกจะเข้าห่มนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวคอยเบิ่งคอยชมนะครับมันแดดฮ้อนอยากให้พี่น้องเขาได้เบิ่งชัดๆแจ่มๆนะครับ อ่า ครับดึงออกมาพี่อีกเลยครับพ่อครับ ครับเป็นเพิ่นเป็นสายเพชรอุดรเนาะอ่าเป็นเจ้าเนื้อนะครับเบิ่งอ่าหลังเพิ่นนะครับใหญ่ดีครับแผ่นหลังหนาอ่าน้ำบ่ไหลพุ่นละอ่าแม่นบ่พ่อแผ่นหลัง
แม่น้ำอะไรล้างเอ็นจริงๆ
หลังเอ็นเถียดเทงความสูงเพิ่นหลายปานใดพ่อ
ร้อยสามเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดประกันไว้ที่
ร้อยสามสิบหกนี่แหละ
ร้อยสามสิบหกเนาะ
ครับผม
ครับเบิ่งเป็นอ่างลึกอ่างใหญ่ดีครับแม่นี่ สถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่พ่อ
นี่จะ สองเดือนกว่าแล้ว
มี ได้สองเดือนกว่าเนาะกับพ่อพันธุ์ใดไว้พ่อ
พ่อพันธุ์นั่น ใช้ เจ้าเพชรผู้พานครับเพชรเพชรผู้พาน
อ๋อเจ้าเพชรภูพานเนาะ
เพชรผู้พาน
มีใบมีหลอดนะครับ
ครับเพชรผู้พานแต่ว่ามันมาสายเพชรผู้พานกับมาจากบิ๊กอุทัยนั่นล่ะ
เดี๋ยว เอา อ๋อครับ
เพชรผู้พานก็ได้บิ๊กอุทัยก็
มีใบมีหลอดเดี๋ยวไม่เบิ่งเนาะ
ครับ
ครับก็
มีใบมีหลอดพร้อม
นี่ครับนี่ครับ ครับนี่ครับผมครับเจ้าเพชรภูพานสายเลือดบิ๊กอุทัยนะครับพี่น้อง ครับนี่ครับเป็นใบน้อยๆครับ
ทับมาวันที่สิบสี่ สิบสี่ไอ้
อยู่
ท่านว่า
หนองไผ่ศูนย์อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
พอพอพันน่ะ
นี่ก็เบอร์โทรเบอร์โทรครับ ห้อยยุทธครับพี่น้องครับพอพันเพิ่นนะครับ
พอพันเป็ด
ครับมาเบื้องด้านหลังครับ เพิ่นกับผสมวันที่สิบสี่เดือนกุมภาพันธ์หกห้า อ่ากับตัวท้องแล้วเนาะพ่อเนาะ
ตรวจแล้วครับตรวจแล้ว
นี่ตัวท้องแล้วครับตัวท้อง
รับประกันว่าได้สองเดือนกลัวเดี๋ยวสองเดือนกลัวนี่ล่ะ
เรียบร้อยแล้ว อายุครรภ์สองเดือนกว่าครับพี่น้องตรวจเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เดือนสี่หกห้าครับผ่านแล้วเนาะตรวจท้องผ่านเนาะพ่อเนาะ
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วมีแล้วครับ เบิ่งลำตัวดีครับแม่นี่ท้องได้สองเดือนกว่าเบิ่งท้ายเพิ่น นมซีเต้า ครับนมซีเต้าสวยงามๆเลยครับเบิ่งโค่นหางใหญ่หางก็งามครับนี่ สองจิ๋มครับพี่น้อง ในท้องเพิ่นนั่นเป็นท้องที่ไหนแล้วพ่อ
มันท้องที่สองหนึ่งบ่
ท้องที่สองเนาะ
ก็จะว่าท้องที่สองหนึ่งมัน
ได้ท้องที่สองครับเบิ่งอู้ อ่างบักใหญ่หนังหนาซายใหญ่ครับแม่นี่เป็นเจ้าเนื้อเป็นสายเพชรอุดรครับเล็บน้อยกอดม่นดีเล็บดีครับพี่น้องครับเบิ่ง ลำโตใหญ่หนา ครับ อ่าเบิ่ง เอาหมุนจังหวัดเนี่ยพ่อหมุนมาด้าน หน้ามาเบิ่งด้านหน้าพี่น้องเขาเบิ่งครับ เอามาเบิ่งตาแต้มครับพี่น้องเป็นตาเป็ดบ่พ่อ
ตาแต้มเจ้า ตานกเป็ดน้ำ
ตานกเป็ดน้ำครับพี่น้อง ตาสวยครับนี่ หัวหมอท้องเขาเปิดดีเป็นเขาขั้นซ้อนครับพี่น้อง ตาแต้มแจ่มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาว เอื้อกบักเผาใหญ่นะครับพี่น้องยกข้อขึ้นอีกนะพ่อ ครับเบิ่งตาแต้มดีครับเออบักเผาก็ใหญ่ดีครับแม่นี่ส่งลูกดีเลี้ยงลูกดีเนาะพ่อเนาะ
ตาแต้มแจ่มจะมีวัดอยู่
เลี้ยงลูกดีแมันบ่
ครับ
เพิ่นมีลูกอีกตัวหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
คน
ครับเบิ่ง
ลูกลูกติดมาเนี่ยนะ
เบิ่งหลังเพิ่นครับพี่น้องเบิ่งหลังบักใหญ่ครับ เบิ่งหลัง เบิ่งเทน้ำบ่ไหลพุ่นละ เบิ่งร่องหลังเพิ่นครับพี่น้องแม่นี่ครับเห็นแล้วก็จังอยากติดต่อพ่อเขามาจะเอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกเขาอ่าลูกเพิ่นนี่ เป็นตัวแม่หรือตัวผู้พ่อ
ตัวแม่ตัวละครับตัวแม่
ตัวแม่เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดพ่อ
สายพันธุ์ แม่แม่มันลูกกลมนี่แหละวะ
ลูก
มันลูกกลมนี่แหละครับ
อืมลูกกลมเนาะเป็นตัวแม่เพิ่นได้จักเดือนแล้วพ่อนี่
กลมนี่แหละ
จักเดือนจักปีแล้ว
คือสิได้แปดเดือนย่างอยู่ดอก
แปดเดือนแล้วเนาะ
เดือนย่างอยู่ดอก
อ๋อแปดเดือนแล้วเนาะลูก ตาแต้มแจ่มจ้ำดีครับแม่นี่เบิ่งมีขวัญ ขวัญหาบเงินหาบทองครับพี่น้อง ขวัญเบิ่งท้ายก็ดีครับเบิ่งสิท้ายให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ครับเป็นตัวแม่เป็นลูกที่ลูกแรกเนาะพ่อเนาะ เบิ่งครับเบิ่ง
เป็นลูกกลม
ครับเป็นลูกกลมเบิ่งนมสีเต้าครับ อ่าโคนหาหางใหญ่ดี อ่าผมหางก็สวยครับพี่น้อง ครับลูกสาว เพิ่นก็สวยนะครับมีขวัญทั้งสองทาง เบิ่งหน้าตาดีครับเขาเปิดดีครับลูกสาวเพิ่นครับมึงลำตัวดีครับสนใจเปิดสองในสามเนาะพ่อเนาะ ครับโคมนี่เปิดสองในสามครับอ่าแม่ลูกลูกตัวแม่
ที่สองได้สามมันนะ
ในท้องมีอีกครับกับ
วันที่
เจ้าเพชรภูพานสายเลือดบิ๊กอุทัยครับพี่น้อง
วันที่สิบท่านว่าได้รุ่นรถ
อ๋อสิบธันวาได้รุ่นเลยแมันบ่พอครับ
ครับ ในใบเขาสิบท่านว่าได้รุ่นสิบท่านว่า
ตรวจ ตรวจอุลตราซาวด์แล้วเนาะ
ครับอันตรายเรียบร้อย
ตรวจอุลตราซาวด์รับประกันท้องเนาะพ่อเนาะ
รับประกันทองเลย
รับประกันท้องครับพี่น้อง
โอ้ยกระหู
อ่าจังใดก็ยัง รับประกันท้องครับนี่ก็เบอร์โทร อ่า ผู้ตรวจท้องครับหมอเวฟครับพี่น้องก็จังโทรสอบถามเบิงผ่านแล้วนะครับพี่น้อง ครับเปิดราคาหลายปานใดพ่ออ่านโคมแม่ลูก
เปิด ชิบหาเพียงเพียงรถไป
เอ่อสิบห้าเนาะ
ราคาเป็นบ้านๆรถ
สิบห้าหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเนาะ ก็ต่อรองได้แม่นบ่พ่อ
ต่อรองได้จักน้อยอยู่ดอก
ต่อรองได้ครับพี่น้อง
ไปมาหาแวกันก็ต้องนั่นแหละครับ
เออก็ต่อรองได้ก็มาเบิ่งมาชมเอาครับแม่บักย้ายครับพี่น้องเดี๋ยวส่งลูกดีหู้ครับ
มักก็เอากันบ่มักก็
อืม
กินข้าวกินน้ำที่เมียก็ได้
ครับกินน้ำคุยกันกินน้ำเย็นคุยกันก็เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็มาเบิ่งมาชมเอาเพื่อมัก
มาเบิ่งเอา มาเบิ่งมาชมเอามามักบ่มักก็
แต่ลำโตดีหนาใหญ่ดีแม่นี่ ลูกเพิ่นก็เป็นลูกตัวแม่ครับเป็นลูกสาวกรมปศุสัตว์ครับพี่น้อง
ขาใหญ่ดีตัวละแม่ไอ้ลูกสาวก็ได้เนาะ
อ่า ขาใหญ่ดีครับ หน้าสวยดีอยู่เนาะ ครับเบิ่งอ่า หัวเพิ่นดีครับพี่น้องครับ งามครับแม่นี่เบิ่ง ท่าทางดีครับเลี้ยงลูกส่งลูกดี เบิ่งหนาดีครับพี่น้อง
ความมันร้อยสามสี่สามห้าโอ้ยสามสิบหกสามสิบเจ็ดตัวนี่วะ
ครับ ครับ ครับเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
เบอร์โทรนี่ ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ศูนย์ห้าหก
ศูนย์ห้าหก
สามสองห้าสอง
สามสองห้าสองเนาะ
ครับพ่ออำนาดี
พอ พออัมพรบ้าน
นาดีค่ายสว่าง
ค่ายสว่างเนาะพ่อ
อำเภอสุวรรณคูหา
ครับเบิ่งเปิดโคมแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้อง
มันมักจะมาต่อมาล่องกัน
โอ้ นะ เบิ่งตาเพิ่นเป็นตา
นกเป็ดน้ำ
นกเป็ดน้ำนั่นบ่พ่อโอ้
นี่แหละเขาเอิ้นตานกเป็ดน้ำ
ตานกเป็ดน้ำนี่
หนาใหญ่กระบาลดี
เอ่อตานกเป็ดน้ำนี่สำหรับอันใดพ่อ
มันก็สุดกับตาสวยแหละตานกเป็ดน้ำ
ตาสวยแม่นบ่
ตานกเป็ดน้ำมันก็ตาใหญ่
ตานกเป็ดน้ำตาใหญ่ตาสวยตางามแม่นบ่
ตาใหญ่ตาสวยอืม
อ๋อ
ตอนนั้นคนกับคนไทยขีดมีขีดว่าคือตาสั้นเดียวก็ยังเจ็ก
อ๋อครับอืม
มันเจ็กตาสั้นเดียวนี่นิ่มตาสองสามสั้นนี่มันนี่
ครับอ๋อครับ
เกินตานกเป็ดน้ำ
มีขวัญสองทางอีกเนาะครับแม่นี่
ตาแต้มแก้มจำ
อืมครับมันตาแต้มแก้มจ้ำดีครับพี่น้อง
อ่า ขวนดี
ขวัญมีขวัญ
ขวนก็อยู่ขาหน้า
ครับมีขวัญ
สองสองข้าง
ครับมีขวัญ
คุณ
ด้านข้างอีกครับพี่น้อง ครับบัง ครับถ้าสนใจก็จังติดต่อพ่อเขามา กลับมาเบิงมาชมเอาอยู่บ้านค่ายสว่างพ่อจัดมาแม่ ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องโอ้ลำตัวใหญ่หนาดีครับกลับมาเบิงมาชมเอาครับ อ่า ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี่ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ